สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็มาทำปลาให้ดูอีกแล้วนะครับ อันนี้เป็นปลาที่ผมซื้อมาจากตลาดนะครับ ชื่อปลาสีกูด ปลาคูดคลาดนะครับ แล้วแต่พื้นที่เรียก เพื่อนๆเรียกอะไรกันก็คอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้นะครับ อันนี้ก็ ยังสดดีอยู่นะ คือจะมาทำข้าวต้มปลานะครับ วิธีแรกทำข้าวต้มปลาก็ คือจะต้องกินแบบไม่มีก้างนะ ให้เนียนๆหน่อย เดี๋ยวผมจะทำให้เพื่อนๆดูก่อนครับ วันนี้ผมได้ปลามา3ตัวนะครับ แล้วมีชื่อกระต่ายขูดอีกชื่อหนึ่งนะ กระต่ายขูด ผมก็ไม่แน่ใจว่าทำไมเขาต้องกระต่ายขูด อาจจะเป็นเพราะเกล็ดของมัน เกล็ดของมันแข็งมากขนาดถึงจะต้องใช้อะไรที่แบบขูดๆอะ ไม่แน่นะ ไม่แน่ใจนะครับ อย่าเชื่อผม ผมยังไม่เคยตกได้นะครับ เห็นนักตกปลาเขาว่า เวลามันติดเบ็ดขึ้นมาหรือติดอุปกรณ์อะไรขึ้นมาแล้วแต่นะครับ เวลามันขึ้นมาบนบกแล้วมันจะร้องครูดครูดคลาดครูดคลาดอย่างนี้นะครับ ก็คือเขาอาจจะตั้งชื่อตามเสียง และการเรียกว่ากระต่ายขูดนั้นก็อาจจะเสียงเหมือนคนขูดมะพร้าวก็เป็นได้นะครับ ก็ เวลาผมทำนะผมก็จะตัดตรงนี้ก่อนนะครับ ตัดเสร็จแล้วก็กรีดตรงนี้มาให้ถึง ถึงตรงนี้ก็ง่ายนะครับ แล้วก็พวกอันนี้นะครับ ผมก็จะเอาออก แล้วก็ขูดตรงนี้มันออกเป็นก้อนเลือด ถุงลมพวกถุงลมนี่ถ้าหากว่าเราเอาไปทำ เมนูต้มยำ เมนูแกงอะไรก็ไม่ต้องออกก็ได้ครับ เพราะว่าเวลาสุกแล้วมันก็จะหนึบๆอร่อยดี จะเจาะจะกรีดท้องนะครับกรีดง่ายๆก็คือ เราต้องหาตรงจุดที่เป็นสะดือมันนะครับตรงนี้ แล้วก็เอาปลายมีดทิ่มแล้วก็ลากมาเลย พอมาถึงขั้นตอนการแล่นะครับปลาก็ เราก็ต้องจัดการเรื่อง น้ำให้เรียบร้อยนะครับ การซับแห้งเป็นเรื่องสำคัญ นะครับสำหรับผม เพราะว่าเราจะทำความสะอาด ผิวปลาด้านนอกนะครับให้เรียบร้อยก่อนที่จะแล่นะครับเพราะว่าส่วนตัวผมเนี่ยคือถ้าแล่เปิดเนื้อออกมาแล้วเนี่ยผมจะไม่เอาเนื้อปลาไปล้าง ที่น้ำอีกแล้วนะครับ ขั้นตอนนี้ก็ ให้มันสะอาด สุดท้ายไปเลยนะครับ ก็เป็นขั้นตอนการ แล่นะครับขอเริ่มจากตัวเล็กก่อน การแล่นะครับผมก็จะใช้นิ้ว คอนโทรลตรงนี้ไว้นะครับเพื่อให้มีดผ่านตรงนี้ไปได้ ใช้มีดคมๆนะครับ เนี่ยก้างขอโทษทีเนี่ยคือเกล็ดที่ เคลียร์ไม่หมดนะเวลาเราแล่เนี่ยมันจะเป็นอุปสรรคเพราะว่ามันจะมาติดกับคมมีดนะครับทำให้เราเสียจังหวะในการแล่ครับ อันนี้โทษใครไม่ได้ครับทำเองแต่แรก พอมาถึงตรงนี้นะครับ ก็เป็นสุดทางแล้วพอมาถึงตรงนี้แล้วก็ เอาตรงนี้กดไว้ใช้ถุงมือจับ ดึงออกมาเลย ตรงนี้เดี๋ยวเคลียร์ทีหลัง ตรงนี้ก็เหมือนเดิมครับ ใช้นิ้ว control ตรงนี้เปิดไว้นะครับ พอเข้าไปแล้วเราก็ปล่อยมือได้ มีดปลายเล็กก็จะมีประโยชน์ตรงนี้คือ พอเราแล่ตรงนี้ปุ๊บตรงนี้มันยังไม่ขาดใช่ไหมเราสามารถพลิกมีดได้เลยในนี้นะครับแล้วก็ปัดออกไป พอถึงตรงนี้ก็เหมือนเดิมครับ ดึงนี่ได้เนื้อแล้วครับ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูความ ทะลุโปร่งแสงของก้าง ประมาณว่า ให้หมดเนื้อประมาณนี้นะครับ ถ้าเราไปทำข้าวต้มปลานะพวกหัวพวกก้างพวกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เอาไปทำน้ำซุปได้นะครับอันนี้ผมก็แล่ไปเลยนะผมก็ไม่ต้อง ชี้บอก ผมจะแล่ไปตามธรรมชาติ เสียงก้างกับมีด นะครับชัดเจนเลยว่า แล่ไม่เหลือเนื้อให้ที่ก้างเลยนะครับ อันนี้ก็พลิกมีดอย่างที่บอกนะครับ เรียบร้อยครับเดิมนี่นะครับ จากการแล่ก้างมันออกโดยการหงายมีดแล้วนำร่องไปก่อนนะครับ เรียบร้อยครับก้างก็แผ่นนี้ก็หลุดออกมา ตรงนี้ก็ยังมีก้างติดนิดหน่อยครับ เป็นก้างเล็กๆ ดันครับ กันยังเป็นชิ้นสวยงาม ซึ่งก็ไม่รู้จำเป็นต้องสวยงามทำไมเดี๋ยวก็หั่นแล้ว <laughs> แต่ก็เอาครับให้สวยงามไว้ก่อนนะครับฝึกตัวเอง นี่ก็เป็นก้างที่บอกนะครับแถวสุดท้ายจะบอกให้ดู เรียบร้อยครับ มีตรงนี้อีกแถวหนึ่งนะครับเป็นก้างที่ เป็นเรียกว่าเส้นข้างตัวนะเป็นเส้นมาตรงนี้มีไม่เยอะครับ แต่ผมจะดึงให้ดู ประมาณนี้ นี่เห็นไหมครับ ยังมีก้างอีกชุดหนึ่ง ประมาณนี้ครับเห็นไหม เราดึงไหมครับดึงไปเรื่อยๆต้องการความเนียนแล้วก็ ทำไปเรื่อยๆครับ เรื่อยๆจนหมดนะครับ ตรงนี้นะครับเพื่อนๆ เรียบร้อยครับ เนื้อสวยๆใสๆครับ ก็นะถ้าเราจะทำข้าวต้มปลานะครับ ก็ไม่ใช่เรื่องยากเลย หรือเราจะเอาไปทอดนะครับทอดราดพริกก็ได้นะครับหรือจะหั่นเป็นเส้นนะครับสัก ตัวหนึ่งจะหั่นสัก3รอยนะครับยาวๆนะยาวๆทำเป็น ปลาสติ๊กนะครับชุบแป้งทอดเอาไว้หลอกเด็กๆที่เบื่ออาหารนะครับก็เป็นอะไรที่เข้าท่าเลยนะครับ นี่ก็หั่นเป็นข้าวต้มปลานะครับ สังเกตดูนะครับว่าหั่นเป็นข้าวต้มปลาเนี่ยลาย มันสวยนะครับ ลักษณะเนื้อนะครับสีขาวติดหนังแล้วก็มี ลักษณะเป็นเส้นเนื้อสีแดง สวยงามครับเวลาทำกับข้าวออกมาก็ ดูสวยงามนะครับ แต่วันนี้ผม ไม่ได้ทำข้าวต้มนะครับผมจะทำลวกจิ้ม ลวกจิ้มก็เป็นเมนูที่ แสดงถึงความอร่อยของเนื้อปลานั้นๆได้เป็นอย่างดีเลยนะครับเพราะว่า เป็นเมนูที่ไม่มีการปรุงเนื้อนะครับ ก็แค่มีน้ำจิ้มนะแล้วก็เนื้อก็ ถ้าสดถ้าดีนี่ลวกจิ้มนี่โอเคตัดสินเลยครับ ว่าใครชนะ อันนี้ก็ ผมก็ทำให้เพื่อนๆไว้ได้ดู เท่านี้ก่อนนะครับสำหรับเนื้อ นะครับ ผมก็จะมี กรรไกรนะครับกรรไกรตัดกิ่ง จริงๆแล้วผมก็ใช้ทั้งตัดกิ่งไม้ในสวนด้วยแล้วก็ใช้ทำปลาด้วยนะครับ อันนี้ก็หมดหน้าที่แล้วครับมีดยาว อันนี้นะครับพอเราเคลียร์เรียบร้อยนะครับก็จะมี พวกเหงือก แล้วก็ เหงือกก็จะ มีเมือกเยอะหน่อยนะครับเวลาเราต้มยำทำแกงอะไรเงี้ย พวกเมือกพวกสิ่งสกปรกในเหงือกพวกนี้ก็จะไปปนเปื้อนอยู่กับ น้ำแกงนะน้ำแกงเราก็จะคาว นี้เราก็จัดการเหงือกกันก่อน แล้วก็จัดการเปิด อย่างนี้ครับแล้วก็จับเข้าไปทั้งชุดเลยนะครับจับเหงือกให้มันเต็มชุดเลยแล้วเราดึงขึ้นมา ดึงปุ๊บตรงนี้จะยืดขึ้นมานะครับแล้วก็กรีดข้างซ้ายนิดหน่อย ข้างขวานิดหน่อยนะครับแล้วเราก็ตัดตรงนี้ นะครับตรงนี้มันจะเป็น เส้นต่อนะครับต่อระหว่างอันนี้กับอันนี้ แล้วเราก็ ตัดมันออก ปึ๊บออกแล้วครับเห็นไหมไม่ยากครับถ้าถึงตรงนี้ละ ตรงนี้ก็ขั้นตอนนี้ก็ใช้กำลังหน่อยกดลงไปที่เขียงแน่นๆนะครับใช้มือขวากดนี้ใช้มือนิ้วโป้งนะครับจับนี้ขยื่อออกมา หลุดแล้วครับ เป็น2ชิ้นนะครับ อันนี้เรียบร้อยวางไว้ก่อน ส่วนตรงนี้นะครับที่ว่าเป็นเหงือกเป็นเมือกนะครับมีเลือดนะครับแล้วก็จะออก เรียบร้อยนะครับมีหัวใจนะครับมีพวก เหงือกพวกอะไรทั้งหลายแหล่นะครับออกมาจากการทิ้งไปให้หมดครับ ก็จะได้ตรงนี้ครับ ทำเหมือนเดิมครับ เปิดมาสองข้างดึงนะครับ กรีดซ้ายกรีดขวาเราจะเห็นตรงนี้นะครับว่าเป็นจุดเชื่อมกดมีดลงไปครับ พลิกด้านกดมีดนิ้วโป้งดึง นะครับอันนี้ก็ การแทรก ไปทั้งสองข้างนะครับ แล้วก็เยือกมานะครับ ก็ขั้นตอนการล้างนะครับ ได้แล้วครับ หัวปลาพร้อมที่จะต้มยำ ซดน้ำโล่งๆนะครับ สะอาดครับไม่มีอะไร ที่ เป็นเลือดเป็นเมือกติดเลย ก็นะครับ วันนี้ก็ทำให้เพื่อนดูเท่านี้ก่อนนะครับทั้งการ แล่ปลานะครับการเคลียร์หัวปลานะครับ ให้เรียบร้อยนะครับ ก็ถ้าหากว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับ ก็ฝากกดติดตามฝากกดถูกใจช่อง Fishing and Cook ไปตกปลากินด้วยนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามรับชมจนถึงตอนนี้เลยครับขอบคุณครับ